สวัสดีจ้าไอให้ทายว่าวันนี้ไอจะทำขนมอะไร ตัวนี้เป็นส่วนของตัวนะคะ ก็มันจะมีสีเขียวจากใบเตยค่ะ นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นส่วนของหน้า ก็คือเป็นกะทินะคะ หัวกะทิ ให้ทายว่าขนมอะไร ให้มาชมก่อนว่าในครัวตอนนี้มีหม้ออยู่กี่หม้อนะคะ หม้อนี้นะคะ เป็นอาหารของพี่ขุนนะคะ เป็นแกงเผ็ดหมูนะคะ ไออยากกินแกงเขียวหวาน แต่พริกแกงเขียวหวานหมดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำเต้าหู้ค่ะ น้ำเต้าหู้ของไอเองนะคะ แล้วก็ตานตานเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะรู้ว่าไอจะทำขนมอะไร เดี๋ยวไอจะ ตอนนี้ไอนึ่งถ้วยนะ ไอนึ่งถ้วยมา ห้านาทีละ ตอนนี้เราก็จะหยอดนะคะ เราก็จะหยอด ตัวขนม
Don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't.
ไม่ได้ผสมแป้งให้ดูเพราะว่า เอ่อมันเป็นการทำครั้งแรกอะค่ะ ไอก็เลยยังไม่มั่นใจ แต่สูตรนะไอไปดูมาจากช่อง ช่อง YouTube ช่องใหญ่ๆช่องหนึ่ง ช่องคุณไอจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวไอจะขึ้นให้ ถ้าใครอยากจะไปเอาสูตรเนาะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ รอบแวบไปทำไมขนมไอเป็นอย่างนี้ เขาต้อง เขาจะต้องนึ่งไฟอ่อนแน่ๆเลย ไม่ใช่ไฟแรง ตอนนี้ อืม อืมอืมอืมแปลกๆนะขนมไอ การทำขนมถ้วยของไอครั้งแรกมันทุลักทุเลขนาดนี้เลยหรือ พี่น้อง คล้ายๆกับว่า ไอผสมแป้งผิดสูตร มันก็เลยไม่เหนียว อืม แล้วตอนนี้ไอจะใส่หน้าแล้วล่ะ จะเป็นยังไงก็เป็นกัน ถ้าไม่ไหวก็ทิ้ง กินไม่ได้เราก็ทิ้งไปเลยใช่ไหม หรือยังไงดี พี่น้องจ๋า เละตุ้มเป๊ะ เอ่อ เละตุ้มเป๊ะ มาจากพี่น้องวันนี้ขนมถ้วยของไออาจจะไม่ประสบความสำเร็จเนาะเพราะว่า ไอนึ่งไฟแรงมากเกินไปค่ะกะทิมันก็เลยแตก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 แต่ว่า ไอ ปรับ ไฟลงตอนที่เอาหน้าเขาเข้าไปราดแล้วก็นึ่งไปอีกประมาณเกือบยี่สิบนาทีเดี๋ยวอันเดอร์จะชิม Ska du smaka?
Gärna. Ge mig.
ดีแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
Ska jag ta?
เดี๋ยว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 ไอให้ดูไอให้ดูอันเดอร์เขาอิ่มข้าวแล้วไงเขาก็แบบ ฉันอยากชิมอะไรประมาณนี้
Wow, fina.
นี่คือหน้าของเขาอ่ะไอไม่ได้เอาไฟแรงมันมันก็เลยแบบ คือประมาณว่าแบบมันพอดีเลยอ่ะตอนแรกที่ไอนึ่งนึ่งตัวขนมอ่ะไอใช้ไฟแรงคือไอไม่ได้คิดนะไอไม่ได้คิดเดี๋ยวไอให้ดูใกล้ๆอันนี้คือใส่หน้าไปแล้วเนาะ แต่ว่าที่มันมีสีเขียวๆขึ้นมานะเพราะว่ามันมันมันฟูขึ้นมาเลยค่ะคือคือตัวเขียวๆอ่ะตัวขนมมันแตกแตกเลยค่ะเพราะว่ามันไฟมันแรงเกินเนาะนี่ไอจิ้มลงไปนะ ก็เออ ไอคิดว่าสุกแล้วแหละสุกแล้วแหละแต่ว่าขนมอาจจะติดถ้วยนะคะรอบนี้เพราะว่า เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้หนึ่งการผสมแป้งที่ไม่ได้อัตราส่วนแต่ว่ามันเป็นการทำครั้งแรกอะเนาะ เดี๋ยวไอจะเอาออกมานะคะแล้วก็เดี๋ยวให้อันเดอร์สเป็นคนชิมเนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้มันจะใกล้ๆหน่อยนะเพราะว่าอยากให้เห็นขนม นี่ค่ะขนมขนมถ้วย <laughs> ครั้งแรกของไอเลยครั้งแรก This is the first time for me that I I I did
What's in it? Can you tell me?
um ขนมถ้วย
Mm.
Can you say
ขนมถ้วย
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 <laughs> What is it ถ้วย
ถ้วย
You say ขนมถ้วย
ถ้วย
อืมขนมถ้วย
ขนมถ้วย
Yeah so um um det det finns patt uh, paddan padda uh, blad Vad heter den pad
Palm.
paddan eller padda Jag vet inte.
Padda, det är ett djur.
Jag vet inte vad ใบก็นึกไม่ออก
ไอเตย
ก็คือใบเตยน้ำใบเตยนี่ไอคั้นเองเนาะเพราะจริงๆไอกะว่าจะซื้อใบเตยอ่ะมาต้มกับ ตัวนี้ค่ะ น้ำน้ำเต้าหู้เนาะ แต่อยากกินตอนที่มันเย็นแล้วอ่ะ <laughs> Nej, darling, vänta. Um, det finns två um, nivåer.
Ja.
It have two layers. Um, in the bottom is like um, a little bit uh, uh, sweet, not so not so much sweet.
Ja, okej.
And um, the top is um, um, coconut milk.
Mm.
Uh, so when you eat it, and then you have to mix all layers.
Okej, från, från botten där.
Yeah, yeah.
Spännande.
ไอว่ามันมันไอผสมแป้งที่เป็นตัวแป้งอ่ะไม่ดี ตัวเนื้อขนมอ่ะมันมันแบบ
Mm. Gott.
คือมันมันไม่เป็นแผ่นนะจ๊ะ แต่มันอร่อยใช่ไหม
อร่อย
ไอแล้วไม่กล้ากินไอให้เดิร์ดชิมก่อนไออันเดิร์ดเป็นหน่วยกล้าตาย
Mm.
เนี่ยค่ะเดี๋ยวไอให้ดูใกล้ คือตัวตัวที่เป็นตัวตัวขนมสีเขียวอะ กล้องมันอยู่ทางนี้เนาะจริงๆอะมัน มันหนาเกินด้วยแหละด้วยด้วยถ้วยตัวนี้มันไม่ใช่ถ้วยตะไลเนาะ เนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอไอไม่รู้จะใช้คำพูดไหนคือมันใช้วัสดุไม่ถูกต้องไง แล้วก็อาจจะผสมแป้งแบบ ไม่ได้อัตราส่วนจริงๆ แต่รสชาติมันดีนะ อืม
Är det soja i också?
ไหน
Nej.
รสชาติมันดีมากเลยอะพี่น้อง คือมันหวานนิดเดียวเองหวานแบบหวานหน่อยๆอะค่ะ อือฮึ ข้างหน้าเนี่ย ความมันมากๆเลยมีความมันไอคิดว่าถ้ามันเย็นเนี่ยมันจะอร่อยกว่านี้ เพราะว่าแป้งมันจะมีความแบบ จับตัวกัน อืม เดี๋ยวแป้งที่เหลือ ทั้งตัวขนมแล้วก็ตัว ตัวหน้านะคะ ไอจะนึ่งใส่ถาดค่ะ ถาดสเตนเลสแต่ว่าไอผสมแป้งข้าวเจ้าลงไปในตัวขนมลงไปอีกประมาณสอง สองช้อนสองช้อน สองช้อนชาสองช้อนชานะคะ หรือสองช้อนโต๊ะสองช้อน
ขอบคุณครับ
Det räcker.
Det får räcka. Det var jättegott. Eller ska man ta många?
Vem ska äta upp den? Du kan ta en till. Det är jätteliten.
Okej. Okej då.
หลอกให้กิน หลอกให้คนกิน เพราะว่ามันยังเหลืออีกถาดหนึ่ง
Så det gröna är blad liksom som du har mixat?
เอ่อ mixat med lite kokosmjölk
Mm.
och lite mjöl, lite bara,
Mm.
och päronsocker som du handlade igår
Mm.
och eh, saft från den bröd.
Ska du göra mer?
Det finns mer, jag måste göra mer.
Mm.
Mm.
Har du många sådana här?
ไหนยอฮอบอที ไอ้ถ้วยตัวเนี้ยไอซื้อมา หลายปีแล้วค่ะกะว่าจะทำไม่ได้กะว่าคือไอใช้ทำขนมพวกขนมกล้วยขนมฟักทอง ขนมเอ่อขนมตาลนะคะไอไอทำใส่ถ้วยนี้ทีนี้พอมาช่วงหลังๆสองปีให้หลังมาเนาะไอไอก็ไม่ค่อยทำขนมแล้วเพราะว่าอันเดอร์สก็บอกว่าไอทำแล้วไอไม่กิน <laughs> ก็อย่างนี้แหละไอหลอกให้เขากิน <laughs> มันไม่หวานมากมันอร่อยอ่ะมันหอมด้วยเนาะหอม smell good
Mm. Jättegott. <clears throat> De kanske blir lite hårda när de är kalla sen.
Ja, jag tror det. Jag vill ha lite hårt faktiskt.
Mm. Ja.
Mm. Så, tack så mycket darling att du vågar.
Tack så mycket. Bra jobbat.
วันนี้กลับมาถึงบ้านถามไอว่าหายดีหรือยัง Du frågade mig om jag mår bättre.
Ja.
Jag sa, ja, jag mår bättre. Då sa du, ja, du kan pussa mig.
Ja.
<laughs> นางบอกว่าอย่างนั้นก็หอมได้แล้วสิ <laughs> โอเค Den ska vi lacka i vattnet.
Ja, jag kan fixa.
โอเค Varsågod.
Tack.
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
เดี๋ยวไอจะให้ดูความนิ่มนะคะ ความนิ่ม เห็นไหมคะ ไอเขย่าเขย่า มันก็จะแบบตึ้ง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  เห็นไหม <laughs> เนี่ย เนาะ ขนมถ้วยที่แบบเวลาเราตักกินแล้วที่แบบมันนิ่มๆแบบ หน้ากะทิเละๆอ่ะมันอร่อยมากเลย แต่เสียดายที่ไอไม่มีถ้วยตะไลไง โอเคพี่น้องจ๋าไอก็ทำได้เท่านี้อะค่ะ การทำขนมถ้วยครั้งแรกเนาะ คือว่าหน้าตามันอาจจะไม่ผ่านแต่ว่ารสชาติมันดีมาก พี่ขุน confirm วันนี้ไอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ